ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลในฐานะผู้แปรญัตติครับ ครับท่านประธานครับผมขอปรับลดงบกลาโหมจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะครับ ในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็นลูกหลานของทหารนะครับแล้วกองทัพในปัจจุบันเนี่ยก็มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลยผมก็อยากมา อภิปรายเพื่ออยากให้กองทัพนำไปปรับปรุงนะครับเพื่อให้สมศักดิ์ศรีเพราะตาของผมเองก็มีส่วนร่วมกับสงครามเวียดนามแม่ของผมเองก็ไปยุทธภูมิร่มเกล้านะครับก็อันนี้พูดด้วยความหวังดี เพราะว่าตอนนี้เองประชาชนก็ไม่ทราบแล้วครับว่าทหารจริงๆแล้วเนี่ยมีหน้าที่อะไรกันแน่ เป็นข้อสงสัยคำถามใหญ่ๆเหมือนกันในส่วนของ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทของผมเนี่ยจะอภิปรายในส่วนของกองบัญชางบของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับซึ่งผมจะขอเรียกงบส่วนนี้ชื่อเล่นว่างบค่ายสร้างค่ายอาสาละกันนะครับ เพราะว่าเป็นงบที่ผมไม่แน่ใจว่าตรงกับพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมสองห้าห้าหนึ่งหรือเปล่านะครับถ้าอาจจะเกี่ยวข้องก็อาจจะบอกว่างบส่วนนี้เอาไว้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาจากภัยพิบัติและช่วยเหลือประชาชนผม ไม่ได้มีปัญหากับการที่ตำรวจหรือข้าราชการหรือทหารเนี่ยจะมาช่วยประชาชนในยามวิกฤตเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่เขาควรจะทำหน้าที่เพื่อปกป้องไม่ใช่แค่แผ่นดินนะครับแต่เป็นประชาชนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นด้วย กองบัญชาผมก็สงสัยไปอีกครับว่าไอ้งบนี้ คือกองบัญชาการ กองทัพไทยเนี่ยจริงๆแล้วทำอะไรภาพในหัวผมนะครับถ้าพูดถึงกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยผมก็นึกถึงในหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องนะครับอย่างมีเพนตากอนมีโอ้โหมีโต๊ะนั่งมีเสจากทุกเหล่าทัพมานั่งบัญชาการกันครับ แต่พอผมมาดูงบนะครับแล้วผมมาเปิด Facebook ดูเนี่ย ผมทราบความจริงครับเดี๋ยวขอสไลด์ขึ้นเลยครับ ผมถามจริงๆครับว่า หน่วยงานนี้มีหน้าที่อะไรจริงๆครับเนี่ยของบมาครับรวมเก้าสิบห้าล้านบาทส่งเสริมปศุสัตว์และสหกรณ์ผมก็สงสัยส่งเสริม ปศุสัตว์สหกรณ์ทำอะไรผมไปเปิดดู Facebook ครับ กลายเป็นว่าอ๋อไปผสมเทียมช่วยชาวบ้านผสมเทียมผมว่าเอ๊ะหน้าที่ทหารจริงๆหรือเปล่าขอไป ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านในปีนี้นะครับ ประมงหมู่บ้านครับถามว่าประมงหมู่บ้านอะไรทุกคนเปิด Facebook กองบัญชาการกองทัพไทยแล้วดูตามผมเลยก็ได้ครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆจะมีไปรับซื้อปลาสวายจากชาวบ้าน อันนี้คืองบนี้เลยครับ สามจุดหก ล้าน การเกษตรผสมผสานพระราชทานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้คือยังไงครับในทำในค่ายทหารและให้คนไปดูเป็นตัวอย่างใช่ไหมอย่างที่ผมเข้าใจแต่ทำไมทุกวันนี้จะไปหาพลเอกประยุทธ์ในค่ายทหารไปยากเหลือเกินสรุปแล้วค่ายทหารนี้เข้าง่ายหรือเข้ายากครับ การอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องจาก พระราชดำริ อันนี้ก็งบถึง สามจุดหก ล้านอันนี้ไม่แน่ใจว่าพืชอะไรบ้างและประชาชนจะนำพันธุ์พืชทำไมไม่เอาจากเกษตรจังหวัดทำไมต้องไปเอาจากค่ายทหาร การพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำอันเนื่องจากพระราชดำริโอเคครับ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคือผมก็ไม่แน่ใจว่า กระทรวง กรมชลประทานดูส่วนนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สรุปแล้ว ไอ้อันแรกที่ผมพูดไปเนี่ยกับอันนี้ไม่เหมือนกันยังไงครับไอ้เกษตรผสมผสานเนี่ยกับกับศูนย์การเรียนรู้ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านซึ่งอันนี้เป็นงบ เก้าสิบห้า ล้านผมเข้าใจครับว่า หลายๆครั้งเนี่ยก็อยากมีภาพสวยงามเป็นงบแบบคล้ายๆ propaganda โฆษณาชวนเชื่อว่าเราช่วยประชาชนแล้วเราทำอะไรนอกจากจับอาวุธมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าครับ นะครับก็ ส่วนที่สองครับมันผมจะเรียกว่าเป็นส่วนของค่ายสร้างนะตะกี้คือค่ายอาสาคือเหมือนไปสัมพันธ์ชุมชนนะครับส่วนที่สองคือสไลด์ต่อไปเลยครับค่ายสร้างครับอันนี้เป็นมรดกของสงครามเย็นนะครับรูปต่อไปครับมีไหมเออ ก็เป็นโครงการที่เกี่ยวกับ การสร้างถนนหนทางต่างๆนะครับการจัดหาแหล่งน้ำนะครับซึ่งเป็นมรดกของสงครามเย็นที่แต่ก่อนเนี่ยต้องตัดถนนไปตามชายแดนเพื่อไม่ให้คนเป็นคอมมิวนิสต์นะครับนำความเจริญเข้าไป ก็มีสร้างถนนครับส่วนของสร้างถนนก็ชัดเจนสร้างถนนก็ไปเปิดดูใน Facebook ก็มีซ่อมถนนทางลูกรังอะไรก็ว่าไปแต่น่าแปลกใจมากครับของบเจ็ดร้อยสิบสามล้านมาสองปีแล้วครับคือสร้างอันเดิมหรือยังไงครับคือสร้างได้เท่านี้ทุกปีหรือว่า คือพอจะหาผู้รับเหมาที่คุยกันรู้เรื่องได้แค่นี้นะครับ อันที่สองเนี่ยจัดหาแหล่งน้ำผมก็ไปดูครับเอกสารที่ กรรมาธิการให้มาก็มีพวกสร้างฝงสร้างฝายประปาภูเขานะครับอันนี้คือส่วนของค่ายสร้างเลยครับจริงๆแล้วไม่ต้องใช้กองทัพทำครับ เด็กมหาลัยแต่ก่อนผมเรียนมหาลัยผมไปค่ายสร้างเยอะผมก็ทำครับแต่ถ้ากองทัพอยากทำจริงๆนะผมแนะนำนะครับว่าให้ไปขอ เปิดหมวกนะครับขอกล่องรับบริจาคที่อนุสาวรีย์ชัยเหมือน นิสิตนักศึกษามหาลัยทั่วไปก็ได้อย่างที่ผมเคยทำนะครับเพราะงบจำนวนนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ล้านเนี่ยถือเป็นหนึ่งในสามของกรมทรัพยากรน้ำซึ่งมีหน้าที่โดยตรงมันเป็นไปได้ไงครับ ทำไมทหารต้องทำแล้วถามจริงๆแล้วว่าทหารรู้ได้ไงว่าต้องไปทำฝายที่ไหนทำน้ำที่ไหนท้องถิ่นอยากได้จริงเหรอหรือว่าไอ้งบพวกนี้ขุดลอกคูคลองมันกินง่ายครับ มันขุดไปแล้วมันไม่รู้หรอกลึกเท่าไหร่ใช่ไหมมันวัดยากก็กลายเป็นว่าผมเรียกว่าเป็นงบคลาสสิกที่ส่อทุจริตและกินได้ง่ายควรเอางบพวกนี้ไปให้อปทนะครับซึ่งมีเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่มีการเลือกตั้งมาจากประชาชนมีการตรวจสอบจากประชาชนและมีขั้นตอน การตรวจสอบง่ายกว่าไม่เป็นแดงสนธยาเหมือนในกองทัพอย่างที่ที่เรารู้ว่าเพราะทุกอย่างให้มาเนี่ยเป็นเอกสารลับตลอดนะครับ ก็ ผมก็อยากนะครับว่า เป็นอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคของผมได้บอกนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับว่าอันนี้ครับเป็นส่วนที่เป็นตัวอย่างสำคัญในการที่เราต้องรีดไขมันและเราต้อง ดัดกระดูกจัดกระดูกของรัฐไทยใหม่โดยเริ่มจากกองทัพนะครับกองทัพไทยเป็นรัฐซ้อนรัฐมานาน เข้าไปในกองทัพผมเติบโตในโรงพยาบาลค่ายทหารนะครับในนั้นก็มีทุกอย่างนะครับเรียกว่ากองทัพอย่าแยกเป็นอีกหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมมีทุกอย่างแล้วครับถ้าเราลดตรงนี้แล้วกองทัพมีหน้าที่ปกป้องเกียรติภูมิแล้วก็อธิปไตยของประเทศจริงๆผมว่าวันนั้นแหละครับไม่มีใคร มาว่าประเทศได้นะครับมาว่าทหารได้นะครับแล้วก็จะเป็นความภูมิใจของเหล่าทัพทุกเหล่าทัพนะครับรวมถึงวงตระกูลผมที่ได้รับใช้กองทัพมาอย่างยาวนานทุกรุ่นนะครับขอบคุณมากครับ